สามีต้องภูมิใจ อุ้ยอยากอยู่ไหนเนี่ยเอาจริง อุ้ย อ๋ออะไร โอ้โห ยำแซ่บถึงจะโอ้ย <laughs> สะดุ้งสะเด็นนะเนี่ยจะเป็นนักรีวิวอาหารก็เปิ่นตึ้งมาได้ไหนนะ ยำกินกันเองนะคะซึ่งครั้งแรกที่แบบได้ทำแบบจริงๆจังเพราะปกติคือคนนี้ทำจ้ะ ปกติจ้ะคนนี้ทำเลย <laughs> นี่ค่ะอันนี้คือเรียบร้อยไปแล้วนะจ๊ะแล้วก็กินกับผักสดแบบนี้ค่ะคุณแม่เนาะมันอยากจะกินอะไรแซ่บๆเนาะมันก็ต้องกินแบบนี้นะจ๊ะเป็นยำอย่างนี้นี่ ยำรวม อยากกินยำมากวันนี้ก็เลยตั้งใจว่าจะทำยำกันนะคะนี่ฝากแอดมินซื้อของมาเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะน้ำยำอันเก่าที่เคยทำไว้ก็ยังเหลืออยู่นะคะโอ้ยนี่มันส้มบนบ้านเหมือนกันนี่พี่เหมียวจะจะปอกอันนี้แล้วนะแครอทกันนะ โอเค ถูกปะเนี่ยถูกด้านก่อน
อ๋อใช้แล้วเขาเขา
อีกอะ อีกแล้วนะ
เขาต้องปอกเปลือกก่อนอ๋อน้ำล้าง กรุณาล้างผักด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวความจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะเนาะเราก็ต้องทำกันสักนิดนึง ฝึกไว้ถ้าสมมติว่าอยากกินอะไรก็คือนี่นี่อยากกินอันนั้นอันนี้อ่ะเอาเงินกองกลางไปเขาก็จะไปซื้อมาแล้วก็ ได้กินสมใจเลยทีนี้อ๋ออะไร โอเค นี่ ชอบผักนี้มากเลยค่ะเขาเรียกว่าผักขึ้นช่ายเหรอใช่ไหมชอบมาก อันนี้เขาหั่นหั่นสั้นเหรอจ้าเนาะ มันก็พักพักขึ้นช่าย หั่นสั้น ล้างก่อน ตามตามแม่ครัวเนาะ มันเกยง่าเนาะ <laughs> มะเขือเทศ วันนี้เราอยู่บ้านกันทั้งหมดสามคนนะคะมีเหมียวน้องแอดมินนี่นี่แล้วก็พี่น้ำ ทำกินกันชิวๆงานการไม่ทำ หาของกินก่อน อุ้ยเราเป็นคนสวยอยู่แล้ว
แล้วทำไมเธอไม่เอาควันข้างบนออกนี่
เอาต้องเอาอยู่กะ
ปาดปาดก่อนมาเป็นยังอันนี้มันเป็นยัง
ปัดหัวอยู่งี้
ใช่
อ๋อ
อ๋อโอเค ตายแล้วคุณแม่ เอาใหม่คุณแม่คุณแม่เอาใหม่
ข้างในต้องเริ่มใหม่หมดเลย เพิ่งรู้ว่าเขาต้องเอาหัวนี้ออกก่อนเราค่อยหั่นเพิ่งรู้จริงๆเพิ่งรู้จริงๆเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนมา เหมือนคนโง่ พี่เหมียวหั่นหมดเลยนะ มะเขือเทศพร้อมแล้วจ้ะ ถึงมันจะดูแบบไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่เนาะแต่เราเขาต้องหั่นจะได้ได้เนี่ย ขูดเส้นยาวๆเลยก็ว่าหั่นหั่นเกินก่อน เฮ้ย เอาตังไรขูดแบบนี้ทีนี้ ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหม
ตรงกลางตรงกลาง
อ่า โอเคโอเคได้แล้วค่ะ อุ้ยอยากอยู่ไหนเนี่ยเอาจริง อุ้ยอยากอยู่นะอยากอยู่นะ เนี่ยถึงบอกเลยว่าไข่ที่ทำกับข้าวได้นี่แบบสุดยอดอ่ะ อ๋อยังเป็นปอกบอกก็เตะเนี่ยเนาะ โอ้ย ลำบากหนึ่งซื้อกินดีกว่าไหม เอ้ย โอ้ยมา โอ้ยตาย อุ้ยอยากกูเด้อแน่ๆอันนี้อยากกูเด้อ ไม่ไม่เนี่ยทำได้ยังไงอ่ะตีทำนักๆอ่ะ ยากขึ้นนะนี่ มันมันหนืดอ่ะมันก็
เนาะ
อ๋อทำสั้นๆเหรอ
ใช่แล้วแต่ถ้าตัวมากอยากตัวก็ทำเนี่ย
อ๋อ
ก็จะง่าย
คล่องเลยอ่ะ
เอา จัดการเดี๋ยวนี้
ก็ว่าแล้วเดี๋ยวทำจ้าจังเลย
อ่ะนี่เอาใส่ในนี้ กดลงตั้งแต่
เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว สามีต้องภูมิใจ อ่ะแค่นี้พอจ้ะ หั่นแบบพอดีคำ พอดีครับ อันนี้พี่เหมียวใส่กับแครอทเลยได้ก็เจ้า โอเคแต่พักเนี่ยเอาไปแบบไปพัดขึ้นฉ่ายปลาทอดอะเนาะ ลำแต่เวลาปอพี่เหมียวทำนะแกชอบทำป่านักนะแต่แกแบบใส่พักนี่นักๆอะ แล้วเขาซ้ำอยากกินผักกันอะ อย่างแบบสมมติเนี่ยผัดกะเพรามันก็กับแบบอันใส่กับหมูกะเพราน้อยเดียวหมกได้กินอะ เขาแค่กินผักกะเพรา สรุปคือได้กินจีนเจ้าวิญญาณผัก คนมีแต่ใส่หมูน้อยกันเนาะไม่ใส่ผักนี่วะ โอ้โห ขวดตัวจริงมาละจ้า
นี่ ว้า
ว้าว
ว
โอ้ my god ทำขายปะคะ ทำขายปะนี่
อุ้ยมีเฮ็ดมีเฮ็ดมีเฮ็ดแหมอัน
<laughs> อ่ะใส่เข้าไป ป้า
แค่
โอ้ยน่ากินนะแค่นี้ก็น่ากินแล้วอ่ะ แต่ถามว่าน้ำยำอ่ะมันจะปอกอ
อ๋อ
กับชามขนาดนี้
ใส่หมด เหนียวมากก็
<laughs> มากอยู่เจ้า แต่ก่อนนะพี่กำจะค่อยชอบกินหอมหัวใหญ่
นี่บอกมาก
แมนเอาแน่นๆมากเหรอ
หนูมาก
เอาแล้วเรากินอะไรกับเคี่ยวออก
กินได้
อ๋อแต่ไม่ได้อ๋อ
แต่คือถ้ามันติดมาก็กินได้อยู่ในนอก
หัวพี่ไม่กินกับอย่างพี่มากินกับ
กินได้อยู่
พัดขิงอ่ะพอไม่เอาใส่
อันนั้นน่ะล้ำแต่ถ้าคนไปกินแต่นี่ว่ากินมาค่อยกินดิบที่ไหน
เอออันนั้นน่ะลำจริง แต่ถ้าใส่กับยำอ่ะหลังๆก็เอ้ยอร่อยเฉยอ่ะก็เลยกิน ก็เลยกลายเป็นคนชอบกินหัวหอมเลยหนึ่ง ครบเรียบร้อยวัตถุดิบของเรา แล้วก็มี เดี๋ยวให้ดู มะเขือเทศโอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการหนึ่งชามใหญ่ ใส่เลย ใส่ละเด้อ
อืม
บอปอ เชื่อกันว่าบอปอ
ปอปออยู่ก่อนก่อน
กลกันเองโอเค รอดไหมเนาะ อุ้ย อืมหอมมากเลยนี่ เอาจริงแต่ที่ฝีมือพี่อ่อนน่ะ เออมีนะอุ้ยน้ำเยอะอยู่นะ
เสร็จแล้วเราต้องกลนก่อนกลนแต่แต่
มีถั่วเลยกะ
ปืดขึ้นแมนแมนนะปืดขึ้นเออ ว้าว
โอเค
จิ้มพอลอจังก็
เอาปากให้หน่อยจิ้มไหมนะ
เอาเลย จางเจ้มจางส้ม
แล้วถึงรู้
<laughs> เอาแต่
โอ้ ดูโปรมากเลยอะ
มาก่อนนะ
จ้ะ โอเค
โอเค เอาส้มของก็ก็พอแล้ว
อยากไม่อยากได้ส้มหน่อย
เอาส้มหน่อย
เจ้า มาชิมก่อน อืม โอ้แซ่บแซ่บมาก
อืม
มันน่าจะมีน้ำยำสำเร็จรูปขายเนาะ
มาแล้ว
มาลำกัน ทำสู้ทำเองมาได้เนาะ อืม อร่อยเกิน นี่ก็อย่าง
น้ำยำตีละไว้เมินจะกินนะ
อืม
เหมือนกับเฮาดอง
รสเนี่ยสดๆอร่อย รอบหน้าต้องหาเมนูอันอื่นมาทำ แฮม
อันนี้เหมือนได้ทำเปรี้ยวเลย
อืมเกี๊ยวเนาะ เกี๊ยวนึ่งเหรอหรือเกี๊ยวสา
เจ้าหน้า
เกี๊ยวน้ำอืม